สวัสดีครับหมอนพดลครับกับรายการสาระสุขภาพ ที่ฟังง่ายๆและได้ประโยชน์ด้วยนะครับ วันนี้เราจะคุยถึงเรื่องปัญหาสุขภาพผิวพรรณที่พบได้บ่อยๆอีกปัญหาหนึ่งนะครับก็คือการเกิดสิวนะครับ สิวเป็นโรคผิวหนัง ชนิดหนึ่งที่ไม่ร้ายแรงนะครับ แต่ก็ก่อความรำคาญใจให้กับผู้ที่เป็นสิวได้ไม่น้อยนะครับ จำตัวคุณเองได้ไหมครับตอนที่เป็นวัยรุ่นอายุ 12-20 ปี เวลาสิวขึ้นเรารู้สึกยังไงครับบางครั้งก็เขินอายนะครับ ถ้าขึ้นมา 5 เม็ด 10 เม็ดเลยยิ่งไปกันใหญ่นะครับ แต่ยังโชคดีครับพออายุ 25 ปี สิวเนี่ยก็จะค่อยๆจางหายไปนะครับและเม็ดใหญ่ ไอ้เจ้าสิวเม็ดใหญ่เนี่ยนะครับ สร้างความลำบากใจให้กับผู้ที่เป็นสิวเพราะว่าจะทิ้งร่องรอย ที่ใบหน้า บางครั้งก็เป็นร่องลึก จนทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจในตัวเองได้เวลาเจอผู้คนนะครับ ในกรณีที่รุนแรงก็มีผลทางด้านจิตใจทำให้เกิดโรคซึมเศร้า หรือทำร้ายตัวเองกันเลยฟังแล้วแทบไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ ในวัยรุ่น สิวมักจะมีสาเหตุมาจากเรื่องของฮอร์โมนนะครับที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นฮอร์โมนเพศนะครับ สิวมักจะเกิดขึ้นในบริเวณที่มีต่อมไขมัน เยอะๆนะครับเช่นใบหน้านะครับหน้าอกหรือแผ่นหลังนะครับ นอกจากเรื่องฮอร์โมนแล้วก็จะมีปัจจัยเสริมอีกที่ทำให้เกิดสิวนะครับเช่นความร้อนจากแสงแดด จะพบว่านักกีฬา ที่เล่นกลางแจ้งนะครับจะมีสิวค่อนข้างเยอะสังเกตไหมครับ นอกจากนี้อาหารมันๆของมันของทอดที่เราชอบรับประทาน ก็เป็นตัวเร่งทำให้เกิดสิวได้เหมือนกัน การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ ความเครียด หรือเครื่องสำอาง ที่ใช้ฝุ่นละอองควันนั่นก็เป็นต้นเหตุได้อีกเหมือนกันนะครับ และในกรณีที่มาถึงแพทย์นะครับ แพทย์ก็ให้การดูแลเรื่องสิวยังไงบ้างล่ะผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วแพทย์จะดูแลตามความรุนแรงของสิวนะครับโดยมีวิธีการรักษาอยู่หลายวิธี เรามักจะใช้รวมๆกันหลายวิธีวิธีที่1ก็คือยาทานะครับ ยาทาเนี่ยจะแบ่งเป็น2ประเภทคือ ลดการอุดตันของสิว และเป็นยาฆ่าเชื้อนะครับ ยากลุ่มลดการอุดตันของสิว ก็ได้แก่พวกกรดซาลิซิลิก เบนซิลเพอรอกไซด์ ยาลดการฆ่าเชื้อเช่นพวกคลินดาไมซินเจนตาไมซินนะครับ วิธีที่2คือการใช้ยารับประทาน ยารับประทานก็เป็นพวกกลุ่มยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะ กรดวิตามิน A ที่ลดการสร้างไขมันที่ใบหน้านะครับทำให้หน้าไม่มันนะครับแล้วก็เป็นพวกฮอร์โมน อย่างพวกฮอร์โมนนี่เราจะใช้ในผู้หญิงนะครับเพราะว่าเป็นยากลุ่ม ยาคุมชนิดหนึ่งนะครับ วิธีที่ 3 คือการฉีดพวกสเตียรอยด์เข้าไปที่ใบหน้า สำหรับวิธีนี้เนี่ยก็มีทั้งผลดีและผลเสียนะครับ ผลดีคือทำให้ผิวทำให้สิวครับยุบตัวเร็ว ลดการอักเสบได้เร็วนะครับผลเสียก็คือทำให้สิวเนี่ยเรื้อรังครับ สิวเนี่ยจะเป็นที่เรื้อรังก็จะเป็นถุงหยุ่นๆนิ่มๆนะครับ แพทย์ก็จะใช้วิธีการขั้นที่ 4 ต่อไปก็คือเจาะหรือกดสิวออกมานะครับเพื่อเอาคอเมโด หรือเอาหนองออกมานั่นเองนะครับ สำหรับวิธีที่ 5 ก็เป็นการใช้เลเซอร์นะครับการใช้เลเซอร์เนี่ยแล้วก็เพื่อลดร่องรอยการเกิดสิวนะครับ คือเกิดสิวสำหรับการป้องกันการเกิดสิวก็เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคุณนะครับ เพราะเป็นการดูแลสุขภาพในระยะยาวนั่นเองนะครับ การที่คุณจะมาหาหมอเป็นประจำ ก็สิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายและเสียเวลานั่นเองนะครับ ก็ได้แก่อันดับแรกคือการดูแลเรื่องความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญเลย เหงื่อไคลหรือคราบสกปรกต่างๆเนี่ยมีเชื้อแบคทีเรียทำให้เกิดการอุดตันที่ผิวหน้าได้หรือส่วนต่างๆของต่อมไขมันได้ทำให้เกิดสิวนั่นเองนะครับ อันดับที่ 2 คือเมื่อเวลาเป็นสิวขึ้นมาอย่าไปบีบอย่าไป แกะสิวนะครับทำให้เกิดการอักเสบได้ง่ายนะครับ อย่างที่ 3 คือการพักผ่อนที่เพียงพออันนี้สำคัญครับ 6-7 ชั่วโมงต่อคืนนะครับต่อวันนะครับ อาหารมันๆอีกชนิดหนึ่ง ก็เป็นสาเหตุนะครับของมันของทอดนะครับเห็นไหมครับว่าการป้องกันเพื่อไม่ให้เป็นสิวเป็นสิ่งที่ไม่ยากนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นสิวขึ้นมาก็อย่ากังวลใจนะครับมาพบแพทย์ที่มีความชำนาญทางด้านการดูแลสิวเพื่อให้ผิวของคุณ สวยใสไร้สิวอย่างที่คุณต้องการนะครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไป ขอให้คุณมีสุขภาพดีและมีความสุข สวัสดีครับ